นอกจากจะได้เห็นลีลาผู้ชนะเลิศผีอีเฟืองที่ก๊อปปี้แบบเหมือนเป๊ะกันแล้ว พระเอกสน ยุกต์ยังนำทีมนักแสดงในละครแค้นเสน่หา ทั้งป๊อป ฐากูร แยม มทิรา ออกมา entertain แฟนๆกันถึงสีคิ้วนครราชสีมา ในคอนเสิร์ตทีวี สาม สัญจร ซึ่งงานนี้นักแสดงมากันเป็นกองทัพ มีทั้งพระเอกอาร์ต พศุตม์จากละครกุหลาบไฟ ที่กำลังบู๊ไซไฟดังสุดๆ ละครเย็นแสนซนค้นรัก ก็มีพี่จิ๊บ วสุกับสาวนิต้า ปณิตา มาขโมยหัวใจแฟนๆด้วย ขณะที่โก๊ะตี๋เจ้าของสถาบันสอนการแสดง Character Club ก็พาลูกศิษย์วัยแสบมาโชว์ลีลาคุณชายจากละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพรุ่นจิ๋วพร้อมด้วยเจ้าบ่าวหมัดหมาตั๊ก บริบูรณ์เรียกว่าหวานมันฮากันไม่ยั้งแฟนๆหน้าจอเตรียมชมความสนุกกันได้พฤหัสบดีที่ สิบห้า นี้ทางช่อง สาม หลังเที่ยงคืนค่ะ
ทุกคนก็แบบดูละครเราติดละครแค้นเสน่หากันหมดเลย
ปีดกันใหญ่ชายเดียวชายเดียว
อ่ารีบมารีบมาคุณฉัตรคุณฉัตร
รีมา
ดีครับคนนี้บรรยากาศก็เป็นกันเองดีผู้ผู้ชาผู้คนชาวสีคิ้วนะครับก็ให้ความเป็นกันเองกับเรามากให้ความ สนุกกับพวกเรามากๆด้วยครับผม